น่ากระเจียงกับการนั่นไป
ของเอ็ดสิบแปดเด้
สบายดีทุกคน
เออ เออ
สภาพหลังจากที่เข้าไปหาหน่อไม้
ลูกมาดวงใจ ติดแหวนนั่นน่ะเนื้อได้
เจียงกันกันไป
แล้วก็
เฮ้ยเอ้ยแบบเรตตะบันกิเทเนอะ
แล้ว
นะละยัง
Đây là đây cứ chơi đây kìa.
น้อยเท่า
โอ้
นั่นละยังบุกยาเด้อ
งั้นเจียงกันนั่นไป
เป็นสีดำ
เยอะก็บอก จะก็น่าเจ้าเตอะเลยไปโกหกอันนั้นตัว
Giờ đây đó đó.
ยังนะคะ
ได้
มันก็มีนไปที่แต่
มัดละ ไอ้สองกระสอบ
เยอะเลยเรียกอะไรเลย
หน่อไม้ไหล
เยอะเลยเดียว สั่งไอ้กวาง กูเด้งกูเด้งใส่ก็มัน
Được quá.
จะ
Đây là được
น้องนอน จังจุงกวางได้
เออ
ดอกมันกล่องเบิร์น
กูก็ยกกันยาวกระจนละหด
เออเบ้กับเพื่ออะไรจังอันจูงานนะคือเพื่อนนะ
คือเพื่อน
อย่าให้ปากกระเทง เบียดแยงได้ เต็มนาเต็มหัว เต้นน้ำเรศค่ะ
อย่าบอกว่าเมื่อยหลายพ่อแม่พี่น้อง
เปียไหมไอ้เปิดมุดป่ะ
ไปหาหน่อไม้เข้าป่าแต่เมื่อยหลาย
นางเรอะ เรอะตาหมดกล้วยสิบแปดคน
บางทีในฝนตกเนาะก็เลย
หายไปเลยเธอเท่า แต่มือไอ้เหี้ยอะไร
ต่อแอ
มือไอ้เหี้ย อันนี้ทำอะไร
คือได้หลายแท้
มุดนะไว้ใส่จังหวะมุดจังหวะให้ทำไม
จ้างกล้วยสิบแปดคน
จื้อว่าได้เอิ่มจะได้ตุยคือที่ฮะ
หน่อไม้
คัดแล้วมันกล้อยมือเรอนั่นจ้ะ
จื้อ
เป็นกระสอบกระสอบ
จะไม่ทำไม
จนเออคัดช่วยเยอะช่วย
ท่านใหญ่แปะจ้ะ
เจอกับปั้นทอตีไอ้ทอทำไมมุด นั่นน่ะเครื่องจ่ายด้าน
ทำไมมุดกันจะไปชาน
ชุดดอก
เราเอาตั้งแต่ทางเดาแต่เฮเยอะใช่
ชอไรจังหวะเราอยู่ดอก
nào về mày á
อันนี้ป้อมฮะ มวยนะ
ไรจังหวะไรชอจังหวะจอจังหวะชอไรอยู่จุดดอก
Bà nhà vợ chưa
สิบแปดคนได้ไหม
เอาđờ tao ơn tao ơn ở khi đờ ở khi ở này tao ơn rút đó
แล้ว
มาแล้ว
đờ ở nào bao nhá
เจ้า ไปให้เจ้าตาคนแบบบาพวนไปพวนยันตังมาดิ
ดอก
จนเงินช่างมันตังยังนะยังนะยังนะจะให้ดู
อาจู
อยู่ดอกโยเลยละ
เนื้อมันเจ้าจะไปเยอะจ้ะ
อาจู
อร่อยบนเด้งฉันนะ
จะนั่งจะเรอตัวจัง
นั่งจะมือพูดกับมือกับแบก
จะแร่เนี่ย นี่คือเอาประมาณ
งานฉันทำจะแตก สักหลักเลย
nhà chọn cho đời cho tập cho nó
มาเพิ่มมัง
บรรยากาศพ่อพี่น้อง หลายๆหน่อไม้ ในสองสามกระสอบ แต่ว่า
มันมันปั้นมานาน มานานจ้ะ
กว่าจะแบกออกมาจากป่าเนาะแบบว่าเป็นป่ารกเนาะมีกอหน่อไม้แต่ว่ามีป่ารกเนาะพี่น้องมันก็เมื่อแบบ
เออ
เมื่อยปวดหมด <laughs> ปวดหมดกระตนกระโตเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะสู้ๆเนาะ เพื่ออยากกินแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง นี่พี่น้องป่าหน่อไม้พูน
จอนกับตาจอนกับมิชาทองนั้น
เมื่อกี้ที่ฝนตกตอนนี้หยุดแล้วพ่อพี่น้อง
ตอนนี้ของมันได้มิชา
ก็เลยแบบสภาพแบบ แบบสี
มันว่ามัดก่อนทองกระเป๋า
จากสีชมพูกลายเป็นสีดำ
ก่อนจ้าไอ้ หาโจรมาเดินจ้าหาเจอทางบนงานที่นั้น
หน่อไม้ก็ได้หลายเติบเนาะได้สามเอ่อสามสามกระสอบเนาะ ก็แบกออกมา กว่าแบบว่า <laughs> จะมาหอดรถก็โอ้ยบาสิหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้อง มันมันแบกเอาหันนาแบบเขาบ่ได้แข็งแรงปานนั้น เอ่อก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องจึงใดก็จะอัปเดตให้ก่อนเนาะให้ ตลอดนะเพราะว่าการที่เขาเข้ามาหาหน่อไม้ในป่า มันบ่สามารถที่จะแบบว่าเข้าไป ถ่ายเพราะว่ามือต้องถือหน่อไม้หักหน่อไม้นะพ่อแม่พี่น้อง ก็ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้หวานสาวลาวด้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆแล้วก็ตอนนี้ก็สิเดินทางต่อแล้วสิเข้าป่าต่อแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆวันนี้ก็ว่าสบายดี